การที่เราไม่ยอมใคร ทำให้เรากระทบได้มากไหม การที่เรายอมอย่างถูกวิธี เราก็จะสามารถไม่กระทบใครได้มาก เพราะถ้าเรายอมแบบว่า จับวางอารมณ์ตัวเองได้มาก เช่นอารมณ์โกรธเข้ามาจับแล้วก็วาง แล้วไม่แล้วยอมที่จะไม่ไปพูดใส่อารมณ์โทสะนั้นใส่เขาอะนั่นคือการยอมที่ถูกต้อง พอเรายอมแบบเนี้ยก็คือไม่เอากิเลสอาสวะ ความโกรธ ความทิฏฐิมานะที่จะไปต่อสู้ว่าฉันเก่งกว่าฉันเหนือกว่าเพื่อข่มเนี่ย นี่คือการยอม พอยอมแบบนี้ใจมันก็ใส ใจมันก็ไม่ติดกิเลสตัวนั้น พอเราไม่ติดกิเลสตัวนั้น เราก็ไม่เอาตรงนี้ไปฟาดคนอื่น คนอื่นก็ไม่ได้รับกิเลสตรงนั้นจากคำพูดเราที่มันออกมาจากใจ คราวนี้ใจของเขาก็จะไม่จะไม่ได้รับการกระทบ เพราะฉะนั้นการยอมเนี่ย ทำให้เกิดปัญหาน้อยหรือไม่เกิดปัญหาเลย แต่ต้องยอมแบบนี้นะ ยอมแพ้ในการที่เขาจะเอากิเลสมาสู้กับเรา เราก็ไม่เอากิเลสไปสู้กับเขา เหมือนยายนะยายอยู่นิ่งๆ ยายไม่เถียง การนิ่งของยายเนี่ยเป็นการนิ่งที่ ที่นิ่งสนิท ความโกรธเกลี้ยงเลย แต่ถ้าคนที่บางคนนิ่งเนี่ยอารมณ์เล่าเล่าร้อนเนี่ยบางคนนิ่งเนี่ยนิ่งเพราะว่าจะข่มนะ อุ๊ยฉันไม่สนใจแกหรอก แต่ข้างในมันเล่ามันร้อนเนี่ยทำเป็นท่าแบบนิ่งๆ เพื่อจะให้มันแบบ ปวดใจตายไปเลย แต่ว่าใจอย่างเงี้ยคิดคิดว่าเป็นการข่มไหม ข่ม เป็นการข่มแล้วก็ใจไม่ใส พอใจไม่ใสเนี่ยการนิ่งตรงนั้นเลยทำให้เกิดโทษ เพราะว่านิ่งไม่จริง การนิ่งจริงๆคือการที่เรานิ่งมาจากใจ แล้วเราก็จะอ้างว่าก็ยายสอนให้นิ่ง ถูกต้องยายสอนให้นิ่ง แต่เรานิ่งให้แบบยายสิ เราถึงจะนิ่งอย่างถูกวิธีได้ นี่แหละ เราถึงจะได้ประโยชน์กับการที่เรานิ่ง นี่แหละคือการที่เรายอมยอมแพ้ ยอมแพ้ภายนอก ยายบอกยายบอกว่ายอมแพ้ข้างนอก แต่ข้างในยายชนะตลอดเลย มันชนะไหมล่ะ ใจใสขนาดนั้นน่ะ ใจมันนำพาไปสู่ความสุข คนอื่นเดี๋ยวทุกข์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  กระแสแห่งความสุขของใจก็แผ่ไปให้คนอื่นด้วยนะ ที่จริงเขาต้องร้อนกว่านั้นด้วย แต่ด้วยความกระแสที่นิ่งใสเย็นของยายอ่ะ ทำให้เขารู้สึกผิด มากมายหลายคนเลย ที่แบบกระทำลงไปแล้วก็รู้สึกผิด แต่บางทีทำไมเรานิ่งแล้ว ทำไมเขาไม่เคยรู้สึกผิดเลย ยิ่งรู้สึกแบบร้อนกว่าเดิม เพราะเรานิ่งไม่ถูก เรานิ่งแบบทิฏฐิมันยังเล่าร้อนอ่ะ ไฟมันยังอยู่ในใจเนี่ย พอไฟมันอยู่ในใจ ไฟมันจะไปดับไฟได้ยังไง ต้องใจใสใจเย็นแบบยายเนี่ย ถึงจะนิ่งแล้วถูกต้อง นิ่งแล้วมีประโยชน์ นิ่งยังไม่ได้อย่างนั้น ก็จับอารมณ์ตัวเองให้วาง แล้วก็อย่าเพิ่งนิ่ง ไปพูดไปคุยเจรจากันให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ทำให้มัน ถูกเหมาะสมในสถานการณ์ การยอมแบบผู้มีปัญญาเนี่ย ก็คือการที่เรายกใจให้สูงขึ้น การที่เรายกใจให้สูงขึ้น คำว่ายกใจเนี่ยมันแปลว่าอะไร ยกมันก็มันก็บอกอยู่แล้วว่ายกก็ต้องทำจากสิ่งของที่มันอยู่ข้างล่างอ่ะให้มันขึ้นมาสู่ข้างบน การยกใจก็คือการที่เรายกใจจากอยู่ในสภาวะที่ต่ำขึ้นมาอยู่ในสภาวะที่สูง การที่เราจะยกใจของเราได้เนี่ย ก็ต้องเห็นใจตัวเอง เห็นความคิดตัวเอง ว่าใจเรากำลังประกอบไปด้วยอะไร กำลังประกอบไปด้วยกิเลสตัวไหน กำลังมีเสียงพูดในใจว่าอะไรในสถานการณ์นั้นๆ พอเราจับได้เนี่ยเราก็จะแยกมันออกจากกัน แล้วก็จะสามารถ ให้มันทำหน้าที่ของมันได้ ไม่ไปยึดไปติดตรงนั้น แล้วก็กลับมาเป็นตัวเองที่ไม่มีอะไรว่างเปล่าในตัวเอง แล้วก็สร้างสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในใจ พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็จะสามารถเอาสิ่งที่เป็นคุณค่าในตัวเองมาใส่ในใจเราตรงที่มันว่างได้ เราก็เลือกสิ่งที่ดีใส่ปุ๊บเนี่ย ใจมันก็ยกขึ้นสู่สภาวะที่สูง นี่คือการยกใจ นะ พอการยกใจขึ้นเนี่ย ก็เหมือนการที่เรายอม ยอมแบบผู้มีปัญญาเนี่ย เรามีอารมณ์ที่เขาดูถูกเราเข้ามา เขาด่าเราเข้ามาเนี่ย พอเขาว่าเราเข้ามาเนี่ย เราก็จะมีอารมณ์ที่แบบหนึ่งไม่พอใจ สองไม่ชอบ หงุดหงิด หรืออะไรต่างๆนานา พอเรามีอารมณ์พวกนี้ปุ๊บเนี่ย เราใช้สติจับอารมณ์พวกนี้ แยกออกจากกันว่ามัน มันเป็นคนละส่วนกัน พอแยกออกจากกันปุ๊บเนี่ย เสียงพวกนี้มันก็จะไม่มาเข้ามาในใจเรา มันแค่อยู่รอบๆนอก เราก็จะมีสภาวะใจตรงเนี้ยที่มันโล่งๆ พอมีสภาวะใจที่มันโล่งๆแล้วแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถนิ่งเฉยได้ แล้วก็ไม่พูดโต้ตอบกับเขาได้ ถ้าจะโต้ตอบก็โต้ตอบด้วยความนิ่งเฉย และไม่ใส่ฟาดกิเลสหรืออารมณ์ของเราใส่ให้เขาไป คราวนี้มันก็จะเป็นการยอมแบบ ผู้มีปัญญา นี่คือการยอม คือการชนะใจตัวเอง ชนะตนนั่นแหละเป็นดี พระผู้มีพระภาคเจ้าบอกว่าชนะตนนั่นแหละเป็นดี นี่แหละคือชนะใจตนเองอย่างเงี้ย เพราะว่ามันชนะกิเลสที่เข้ามาและจับมันวางลง แล้วเราก็ยอมอย่างผู้มีปัญญา นี่แหละคือการยอมที่มีคุณภาพ
ด้วยรัก ด้วยห่วงใย ลูกหลานยายทุก ทุกคน หากอยากเป็นเช่นยายทำอย่างยายเฝ้าเพียรฝึกฝน